เดินสำรวจสำรวจไร่ครับเพิ่งมาถึง ตะกี้นี้ หลังจากไม่ได้มาเกือบเดือนโดนล็อกดาวน์อยู่ที่บ้าน พอดีมากันก็เลยสำรวจเลยรีบถ่าย คลิปถ่าย ให้ชมให้ เอฟ ซี ชมกันครับผมสวัสดีครับทุกคน ไปมาชมบรรยากาศที่ที่ไร่กัน ช่วงหน้าหนาวครับหน้าหนาว บรรยากาศดีหน่อยเย็นฉ่ำเลย หลังจากฝนลงเมื่อคืนนี้ เจอลมเจอฝน เจอพายุดูสิต้นไม้หักระเนระนาดกันหมด น้ำก็ท่วมเต็มตลิ่งข้างล่างสิท่วมหมดเลย ไปไปชมกันครับเดินรอบๆชมกันว่าเป็นยังไงบ้าง สักพักพาดูเข้าไปชมในสวนดอกไม้ สวนกุหลาบของลุงเป็นยังไง ต้อง มัดต้องตัดต้นไม้กันน่าดูเลย นี่ดอกดอกแมกโนเลียครับกำลังตั้งช่อจูมแล้วตอนนี้ ต้นไม้ที่เอาลงที่ไร่เอาลงต้องมีตะข่ายรอบไว้ครับรอบอย่างนี้ไว้ถ้างั้นไม่เหลือ สัตว์ป่าเยอะ กวางกับกระต่ายจิงโจ้ครับเยอะ นี่แต่ละต้นแต่ละจุดต้องมีแต่ละแต่ละจุดต้องมี ตะข่าย ครอบไว้ จนกว่าจะย้ายมาอยู่แทะกันถาวรปีหน้าครับปีหน้าค่อยเอารั้วรอบให้ให้หมดให้ให้ที่ ให้มิดชิด ขนาดรอบไร่ของลุงนะ ป้าปลาเข้าไปแล้วสองกิโลครับสองกิโลเมตร งบเงิน น่าดูเหมือนกันหลายแสนบาทเลยล่ะ สวนกุหลาบแห่งที่สอง ยังโอเคอยู่ เริ่มแบบปีปริยอดใหม่ๆออกมาออกมาแล้ว ฝั่งฝั่งตรงนี้ลุงเอา หัวทิวลิปครับหัวทิวลิปลงเริ่มเป็นใบขึ้นมา เนี่ยสักพักก็ เป็นดอกแล้วอีกอีกเดือนหน้าครับเดือนหน้าได้เห็นดอกแน่ทิวลิป เดฟิโดนี่เริ่มเป็นดอกแล้ว เนี่ยดอกจุ่มเล็กๆเพิ่งเพิ่งจะโผล่ออกมา โผล่ออกมา หวังว่าเดือนหน้าได้ได้กลับมาอีก หวังว่า ล็อกดาวน์โควิดไม่ไม่ไม่มีนะ ถ้าอย่างนั้นไม่เห็นแน่ไม่เห็น ครับสวนกุหลาบครับ ปีกลายยังไม่เห็นเลยปีกลายโดนล็อกดาวน์ตั้งหลายเดือนปีกลายนี้ ยังเห็นอ่า หน่อของ กุหลาบกำลังโผล่ขึ้นมาเล็กๆนะเห็นไหม เริ่มแล้ว เดือนกันยาตุลาตุปลายปลายตุลาครับได้เห็นดอกแน่ปลายตุลา ช่วงหน้าหนาวเขาจะพยายามตั้งช่อกิ่งใหม่ ขึ้น นี่หน่อหน่อของเขา ปีนี้คงอลังการแน่ครับรอ รอปลายปลายเดือน ตุลาครับได้เห็นแน่ ดูสิหน่อเขาเต็มหมดเลย เห็นหน่อกุหลาบไหม มาดูมาชมสวนใหม่ บริเวณหน้าบ้านกัน ลุงเอาลง เนี่ยทิวลิปซับดอกทิวลิปสีดำ สีดำ เกือบดำอะแดงเข้มๆนะกำลังดอกหน่อขึ้นมาเล็กๆนะทิวลิป หวังว่าคงได้เห็นดอกปีนี้ ในกระถางครับ นี่ก็สีดำ เริ่มเห็นหน่อโผล่ขึ้นมาแล้ว ดูฝั่งนี้ดิลุงเอาลงมาเนี่ยดูสิ ในสวนสองข้างทางนี้ เพิ่งเอาลงนั้นนี่ จะได้เห็นถ้าออกดอกพร้อมกันน่าจะอลังการเลยเห็นเลยดูสิเห็นไหม ครับ ทิวลิปเท่านั้นเลยครับนี่ ตรงตรงกลางนี่คือเดฟเดฟิโดครับเดฟิโด กำลังเห็นหน่อขึ้นมาเต็มเลยนะโอ้ฝั่งปีนี้คงได้เห็นดอกน่าดูเลย อันนี้ก็เป็นเก็บเป็นนี่เมปโพเมปโพครับ ต้นแมปเปิลนี่ต้นแมปเปิลสี ส้มๆครับ เจอฝนทลายลงมา กำลังออกดอกจูมรอเลยเห็นไหมจูมเนี่ยเห็นไหม เดฟิเดลกับดอกเดฟิเดลหรือว่าดอกดารารัตน์นะเมืองไทยเรียกว่าดอกดารารัตน์ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นี่ก็เหมือนกัน ต้องมีกระต่ายตะข่ายรอบไว้แต่ถ้างั้นไม่เหลือ ไม่เหลือโดนแทะหมดสัตว์ป่าครับ บริเวณหน้าบ้าน อืมก็โอเคภูมิใจอยู่ นี่คือต้นดอกโวโต้นะครับดอกโวโต้ ดอกสีเหลือง สักพักก็จะเหลืองอลามเต็มทั่วต้นเลย ก็แสดงว่าฤดูสปริงกำลังเข้ามาถึงแล้ว ดอกโวโต้เป็นดอกไม้สัญลักษณ์ของออสเตรเลียครับ หลายพืชพันธุ์หลายสไตล์หลายชนิดชนิด แต่ชนิดนี้ลุงชอบมากเลย ปลูกง่าย เป็นดอกเร็ว ที่บ้านมีเยอะแยะเลยดอกเล็กๆในต้นเล็กๆในกระถางให้จะเอาลงมาปลูกอีกอีกรอบหนึ่ง จะมาลง ที่หน้าไร่นี้ครับหน้าไร่ ไปมาดูน้ำปากน้ำปากไหลหลากกัน ข้างล่างเยอะแยะเลยน้ำเยอะมากเลยตอนนี้ ลงเล่นไม่ได้ครับตอนนี้ ลงเล่นได้เฉพาะหน้าร้อนครับหน้าหนาวลงไม่ได้น้ำเยอะ มากแล้วก็ไหลไหล ไหลเร็ว ความเย็นประมาณ สี่ห้า องศาในน้ำเย็นมากเลย หน้าร้อนก็ประมาณ สิบสี่ สิบห้า องศา เล่นได้หน้าร้อนหน้าหนาวนี้ไม่ได้เลยอันตราย น้ำหลาก เยอะแยะน้ำ ไป นี่ลุงขออนุญาตไปทำงานในสวนในไร่ต่อนะครับตอนวันนี้จะ เอาปุ๋ยใส่กุหลาบครับเอาปุ๋ยใส่สวนกุหลาบสองสวน กุหลาบกำลังออกหน่อออกช่อให้เห็นแล้ว แล้วก็ขุด ย้ายต้นไม้เอาต้นแมคโพลงดิน เอากุหลาบลงดินอีกสองกระถาง งานเยอะเยอะแยะเลยครับ ไปไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม ฝากกดแชร์กดติดตามลุงนั้นนะครับ ไปมาเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ